ครับเดี๋ยวต่อไปจะมาดูวิธีการสร้างแบบฝึกหัดอีกแบบนึงนะครับ ซึ่ง ค่อนข้างที่จะใช้บ่อยนะครับวิธีการสร้างแบบฝึกหัดที่เราเนี่ยครับ กำหนดคำถาม นะครับ และให้เด็กพิมพ์คำตอบ นะครับมาใหม่นะครับโดยที่คำถามที่เราพิมพ์ไปเนี่ยเด็กไม่จำเป็นต้องไป Copy นะครับใส่ Word แล้วมาพิมพ์ใหม่และอัปโหลดมาส่งนะครับ เด็กสามารถที่จะพิมพ์แก้ไขไฟล์งาน ที่เราสร้างไว้ให้ได้เลย นะครับ จะสะดวกรวดเร็วกว่านะครับ วิธีการทำก็มาดูนะครับ วิธีการคือให้เรากดไปที่สร้างนะครับ แล้วกดไปที่ งานนะครับ ใส่เป็นสมมติแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดที่1นะครับ ให้นักเรียน ตอบคำถาม พร้อมทั้ง อธิบายนะครับ ตรงนี้กำหนดคะแนนนะครับ ให้กี่คะแนนสมมติผมให้10นะครับกำหนดวันส่งไหมวันที่เท่าไหร่ก็ระบุไป นะครับ เวลาใส่ไหมนะครับ ให้ไปโผล่ที่สัปดาห์ที่เท่าไหร่ นะครับ เกณฑ์การให้คะแนนมีไหม นะครับ สมมติใช้เกณฑ์ที่มีอยู่ก็ได้นะครับ เกณฑ์ที่เคยตั้งไว้ นะครับใช้เกณฑ์ตัวนี้ผมใช้เกณฑ์ตัวนี้เลือกเกณฑ์ได้นะครับ หรือเราจะสร้างเป็นเกณฑ์ใหม่ก็ได้ นะครับ หรือไม่ให้เกณฑ์ก็ได้ก็ลบทิ้งนะครับ ได้เหมือนกัน นะครับ ต่อไปก็คือมาที่สร้างนะครับ แล้วก็เอกสารนะครับ รอสักครู่นะครับ เรียบร้อย คราวนี้ก็ให้เรากำหนดคำถามไปนะครับ ความหมายของ เทคโนโลยี ซับซ้อนมาพอ สังเขป นะครับ แล้วก็เด็กก็ตอบอันนี้คือข้อที่1ข้อ2ให้นักเรียนบอกประโยชน์ ของเทคโน นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็พิมพ์ คำถามไปเรื่อยนะครับ ข้อ2ข้อ3ข้อ4ไปเรื่อยๆนะครับ พิมพ์ไปเรื่อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จตรงนี้มันจะทำการบันทึกเองอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องทำอะไร ก็ปิดตรงนี้ไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วคำนี้ เราตั้งเกณฑ์อะไรครบแล้ว มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ให้เราเนี่ยครับ คลิกตรงนี้ทำสำเนาให้นักเรียนแต่ละคน นะครับ หมายความว่า เด็กจะได้รับไฟล์งานชิ้นนี้นะครับ ทุกคนนะครับแยกกันเป็นไฟล์เป็นไฟล์เป็นไฟล์นะครับโดยที่เด็กพิมพ์ตอบมาเนี่ยข้อมูลนั้นมันจะไม่ผสมกันนะครับแต่ส่วนถ้าเกิดเป็นไฟล์นี้นักเรียนสามารถแก้ไขได้คือนักเรียนทุกคนจะสามารถมา เติมคำถามเติมคำตอบตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็หรือว่านักเรียนสามารถดูไฟล์นี้ได้อย่างเดียวก็คือเด็กจะต้องดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้นะครับไปแก้ไขในคอมพิวเตอร์แล้วก็อัปโหลดเข้ามานะครับแต่ในที่นี้ผมจะให้ใช้เป็น ทำสำเนาให้นักเรียนแต่ละคน นะครับก็คือเด็กจะได้ไฟล์ไปเลยแยกไปเลยนะครับเสร็จแล้วก็กดมอบหมายงานนะครับ รอสักครู่นะครับ เรียบร้อยนะครับ แบบฝึกหัดที่เรา นะครับตั้งไว้นะครับก็จะมาปรากฏในข้อมูลตรงนี้นะครับเราก็ดูแล้วว่าเด็กคนไหนส่งมาบ้างแล้ว นะครับ ครับก็นี่คือวิธีการมอบหมายงานก็คือการพิมพ์คำถามและให้เด็กตอบ นะเป็นไฟล์ Word นะส่งมาให้เราได้เลยครับ